บ่าวอ้วนกับดำบ่าวลาวเห็นหมากไม้ที่แปลกพี่น้อง มันก็มีหนามเนาะ
จังหวะ
ลองปอกเบิ่งดูป้าหมอกคือใหญ่แท้ฮะ
หุงข้าวอยู่นี่เต็มยังบ่พอกินน่ะ
เนาะ
บ่พอเนาะ
โอ้
คือว่าอาหารแถบนี้มันจะเป็นอาหารสดเลยพี่น้อง
แม่นแล้วแม่นแล้ว
จะบ่มีเคมีหยังสักอย่างเลย ก็คือหน่อไม้นี่ก็จะจะมาหามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่ก็จะหาแบบคือธรรมชาติที่กินแบบธรรมชาติเลยพี่น้อง
ก็กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
มาพบพ้อกับดำบ่าวลาวกับบ่าวไทดำเนาะพี่น้องเนาะในช่องของบ่าวไทดำพี่น้องมื้อนี้สองคนเราก็มีโอกาสดีเนาะที่สิได้พาพี่น้องไปติดตามเบิ่งเรื่องราววิถีชีวิตอ่าของหมู่บ้านชนเผ่าอ่าในเขตชนบทแห่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็สิพาพี่น้องไปติดตามเบิ่งอ่าการทำมาหากินการเป็นอยู่อ่าการดำรงชีวิตของเขาเจ้าแหละเนาะพี่น้องเนาะ
สิเป็นแนวใดก็เกียมไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ก็อีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องอ่ากับการที่เราต้องตัดสินใจพี่น้องเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เรามาเจอทางแยกอ่าทางที่สองเนาะบ่ฮู้ว่าเราสิไปทางใดเดี๋ยวสิให้พี่น้องได้เบิ่ง <laughs> เนาะเรามาเจอทางแยกพี่น้องนี่มีสองเส้นทางเนาะระหว่างเบื้องซ้ายกับเบื้องขวาบ่ฮู้ว่าสิไปเส้นทางใดพี่น้องเอ้ยพากันยืนงงอยู่นี่บ่ฮู้ว่าสิพักอยู่นี่บ่นี่ <laughs> ยืนงงในดงป่านี่ <laughs> ที่แน่ๆพี่น้องที่แน่ๆก็คือว่าหลงแน่นอนเดี๋ยวนี้ <laughs> ยังบ่หลงเลยวะส่ำนี้ยังบ่ทันหลงเลยวะโอเคนะพี่น้องถึงเวลาที่เราต้องตัดสินใจวันนี้นะทางใดบ่อ้วนฮะไปทางใด
บ่เข้าใจคือกันเด้อ
ใส่เวทมนต์มึงเนาะ <laughs>
น่าจะเป็นทางนั้นน่ะ
ทางนี้บ่
ก็เห็นก็เห็นห้อยรถเที่ยวหลายอยู่พี่น้อง
เห็นห้อยตีนรถเนาะ อ่าแนวใดก็ต้องได้ติดตามไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าเราสิเลือกถูกหรือบ่เนาะอ่าเราสิเลือกไปเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะเออก็ญ้อนว่าเราบ่เคยมาจักเทื่อล่ะพี่น้องเราจึงว่าบ่ฮู้ที่จะเอาทางไหนเนาะเพราะว่ามาเขตนี้ก็อยู่อยู่กลางป่าพอดีพี่น้องเราก็บ่เจอชาวบ้านที่เขาเจ้าผ่านไปผ่านมาเราก็บ่เห็นจักคนเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิไปทางไหนเนาะตอนนี้ก็อยู่กลางป่าใหญ่พี่น้องนี่กลางป่าตึบสมควร
อาจสิไปทางใดเนาะ
โอเคพี่น้องติดตามเรื่องราวไปนำกันบ่ฮู้ว่าเราสิเลือกถูกหรือบ่เนาะ
หมากไม้พี่น้องหมากนี่ฮู้บ่เนาะนี่เนาะสิเป็นกินอยู่บ่
บ่ฮู้ว่าหมากอิหยังน่าแซ่บขนาดเนาะ
งามหลายเป็นเป็นหลายเด้อพี่น้องอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะ
โธ่มันมีน้ำดีแท้วะ
เบา เบาอ้วนกับดำบ่าวลาวเห็นหมากไม้ที่แปลกพี่น้องมันก็มีหนามเนาะ
จังหวะ
ลองปอกเบิ่งดู
มักกอพี่น้อง
บ่ฮู้คือกันว่ามันแม่นหมากอีสัง
คือมีหนามว่ะ
ยังวะเดี๋ยวถ้าให้ผู้ฮู้เพิ่นจัดการเนาะพี่น้องเนาะ
ลองลองบ่าวอ้วนเบิ่งเนาะบ่าวบ่าวอ้วนเพิ่นสิลองเบิ่งบ่าวอ้วนเพิ่นพาเบิ่งพี่น้องนี่อันนี้หมากดิบ
มักมั้ง
<laughs> ผู้ใดก็บ่ฮู้แม่นน่ะมะกอ
แม่
แม่น
มะกอ
แม่นน่ะ
ชื่อชื่อมะกออะเบิ่งในมันนะ
บ่แม่นติแม่นน่ะ
แม่นเนาะมักกอเนาะ
แม่นอะ
ที่กินน่ะ
กอพี่น้องเขาจะได้ปอกน้ำมันออกเลย
มันควรมีหนามว่ะ
น้ำหุ่มนอก
เออ
แม่นแท้เนาะ
มักแข็งๆนะ
เออๆๆๆ
แม่นน่ะมักแข็งๆอะน่ะแม่นบ่จับเบิ่งข้างใน
มีอยู่มีกิน
อืมน้อยๆอะ
โอ้เอาในมันเนาะ
เคยกินอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่บ่ฮู้ว่าหมากมันเป็นแบบนี้นะ
เขาเขาเมื่อเขาเมื่อมันมาร์กทางนอกมันได้เนาะเออน่ะมาร์กข้างในมันได้เนาะเขามาขายนั่นบ่
นั่นแหละ
เออนี่ๆๆๆๆๆนี่ๆๆเห็นแก๊สมันนี่ๆปอกๆ
โอ้ โอ้แม่นแล้วพี่น้องน้ำ
อา
โตที่เขาเอาไปขายคือว่าในใหญ่แท้วะ
นี่เขาไปขายเป็นในมันตัวนี้โอ้ป๊อเขา
ว่าทางในมันบักใหญ่นะ
อืม
โอ้
<laughs>
<laughs>
มันเน่าแล้วส่งให้ซ้ำหรือแม่นนี่ๆๆๆตัวนี้ไหม
โอ้
เป็น
อ๋อ
โอ้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะเขตนี้เนาะ
แม่นล่ะ
อิหยังก็มีหมด
นี่อันนี้มันในมันเนาะดีกินพี่น้องนี่เพราะว่ามันงับแล้วอร่อย
แซ่บอยู่
อร่อย
มะกอก
เป็นแนวนี้ได้เนาะ
โอเคเดินทางต่อ ก็โอเคเนาะพี่น้องที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คืออ่าภาพมุมสูงอ่าของหมู่บ้านเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะเป็นหมู่บ้านชนเผ่าม้งเนาะมีชื่อบ้านว่าบ้านตะคากพี่น้องอ่าซึ่งเป็นหนึ่งหมู่บ้านที่อยู่ในกลางภูเขาพี่น้องก็สังเกตเบิ่งที่เราเดินทางมาเนาะพี่น้องเนาะอ่าอยู่ในภูเขาที่ว่าเลิกขนาดพี่น้องเนาะก็บ่หลายเนาะมีประมาณสิบปลายหลังคาเรือนพี่น้องอ่าเป็นหมู่บ้านชนเผ่าม้งเนาะยังเป็นอ่าเอกลักษณ์ดั้งเดิมเนาะพี่น้องเนาะอ่าเรือนมุงหญ้าพี่น้องเรือนมุงหญ้ามุงคาเนาะอ่าแอ้มด้วยอ่าไม้ซางพี่น้องเพิ่นพาไม้ซางเฮ็ดฝาเนาะ หลังจากที่เฮาชมบรรยากาศอ่าอยู่ในหมู่บ้านแล้วเฮาก็บ่าวไทดำก็สิพาพี่น้องอ่าย่างลงไปเบิ่งบ่อนที่เพิ่นชมใช้น้ำเนาะพี่น้องเนาะเป็นหมู่บ้านที่ว่าบ่มีบ่มีน้ำรินเนาะพี่น้องบ่มีน้ำรินบ่มีน้ำประปาอ่าเพิ่นใช้น้ำห้วยเนาะใช้น้ำห้วยอ่าอยู่ทางลุ่มนี่แหละพี่น้องบ่าวไทดำกำลังอ่าเดินทางพาพี่น้องไปนะพี่น้องเนาะอ่ะก็สิอยู่ทางด้านลุ่มเนาะเป็นน้ำห้วยพี่น้องก็เป็นจั่งใดก็ก็ไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะหนทางลงชันขนาดเนาะ
ซอยกันเนาะ
นี่โอ้เป็นน้ำรินพี่น้องนี่
โอ้ใส่ดีขนาดเนาะ
ภาชนะใส่น้ำก็คือกระตุกน้ำมันเครื่องเก่าพี่น้องนี่ก็เป็นจุดเดียวเนาะพี่น้องเป็นจุดเดียวที่อ่าชาวบ้านเพิ่นมาชมใช้น้ำเนาะอยู่ณเขตนี้ทั้งกินทั้งใช้ทั้งอาบเนาะก็อยู่บ่อนเดียวนี่เนาะพูดพี่น้องไหลลงมาแต่หน้าผาพุ่นน่ะแต่เทิงพุ่นน่ะเนาะ
โอ้เขาเจ้าจะได้เอา
โดดไปนำแห้งพด
ตุกนี่ตรงที่จะนำ
น้ำใสขนาดเนาะน้ำเนาะ
ไปใส่เนาะตัวนี้เอาไปกินได้ป่ะ
อันเนี้ย
เออ
เขาไปเฮ็ดทดได้เขากินก็กินอาบอาบเขาก็กินก็ได้
กินตัวนี้อาบก็อยู่นี่เนาะ
เป็นน้ำริน
เอออาบอันนี้เขาปั้น
เพิ่นกายรินมาแต่เทิงพุ่นพี่น้อง
สุดยอดดีขนาดเนาะน้ำ
พอ
น้ำที่สะอาดเนาะพี่น้องเนาะเวลาน้ำ
กินเฮ็ดกินอันนี้กินเขาชอบหักชอบงามก็
อันหอยคองัวบ่ป้าหมอกคือใหญ่แท้ฮะ
หุงข้าวนี่เต็มพอกินอ่ะพอนะ
เนาะ โอ้น้องสาวเพิ่นกำลังจืนแคบมันเนาะพี่น้องเนาะนี่ป้าหมอบักใหญ่พี่น้องจืนเอาน้ำมันบ่แม่นบ่โอ้จืนเอาน้ำมันหมูเนาะเตาไฟบักใหญ่พี่น้องนี่เนาะเพิ่นจืนเอาน้ำมันคนเลยคนเลยบ่หนึ่งไฟจิไหม้คนเลย คนเอาน้ำมันเนาะน้ำมันหมู โอ้พี่น้องเฮาหลายเนาะ <laughs> เอออยู่นำกันม่วนๆๆจังนี่น่ะ
จะมาเมื่อกี้เต็มคนเต็มย่านก็เกือบเป็นครอบครัวเดียวกันมาเนี่ย
อืม
คนมาน้องมาก่อนน้อยคนได้คนมา
สบาย
ดี
บาทมารวมตัวเพิ่นนะเก็ตนี่เนาะ บ่อนนี้ก็คือว่าเป็นที่ว่าจังได๋เป็นบ่อนที่
จุดชมวิว
อ่าจุดชมวิวพี่น้องเมื่อกี้เราสังเกตเบิ่งเห็นอ่ามุมสูงขนาดเนาะ เป็นบ่อน <coughs> พักผ่อนหย่อนอารมณ์พี่น้องอ่าเย็นขนาดเนาะ เฮาสิถ่ายรูปให้อ่าชาวบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่ทางดำบ่าวลาวเพิ่นสิถ่ายรูปให้ โดนจะมีเทื่อหนึ่งพี่น้องที่ว่าเฮาสิได้ขึ้นมาเนาะอันนี้เพิ่นก็
คือ
ขอเฮา
เขาเจ้าจะได้
ถ่ายรูปให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะไว้เป็นที่ระลึก
เขาเจ้านี่ บอกว่าทีมงานก็มาถ่ายรูปกันเนาะอันนั้นก็จะเป็นคือว่าเป็นครอบครัวเดียวเนาะเป็นอ้ายเอื้อยน้องกันเนาะ พี่น้องเนาะ
และจุดสำคัญของอ่าจุดนี้พี่น้องเป็นจุดที่มีสัญญาณมือถือพี่น้องเนาะ เป็นจุดสัญอ่าญาณเป็นจุดสัญญาณของโทรศัพท์พี่น้องนี่
เป็นครอบเป็นใส่
เพราะว่าแต่แต่ละคนเนาะ
เอ่อแบบใด
แต่ละคนเพิ่นขึ้นมานี่เพิ่นก็สิอ่าจับมือถือขึ้นมาเนาะจับมือถือขึ้นมาซอกสัญญาณอ่าสัญญาณโทรสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะอยู่นี่เนาะนี่สังเกตเบิ่งเนาะ
ข้อยข้อยก็บ่เคยเฮ็ดแบบอัปรูปออกมา <laughs> บ่เคย บ่สร้างบ่สร้าง
อ่าขึ้นมาก็เล่นโทรศัพท์อยู่นี่ได้เนาะ
บ่สร้าง เราบ่แม่นสายนั้น
เป็นจุดที่สูงเนาะ จุดที่สูงขนาด
มีแต่ถ่ายถ่ายคือโทรศัพท์เรานี่แหละเป็นรูปเป็นนั่น เราก็บ่สร้างเฮ็ดอันแบบเป็นขอบเป็นนั่น
สู่ขวัญแม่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 
มื้อนี้สู่ขวัญแม่เนาะ
เออแม่
เอา
ตามหมูสู่ขวัญแม่
เออ
พอตายตายแต่ หลายปีมาแล้วบ่ได้สู่ขวัญนะ
อืม
มื้อนี้สู่ขวัญนะ
ก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีของเพิ่นเนาะพี่น้อง
เออลูกเคยมื้อนี้ลูกเคยอยู่ว่าอยู่ให้สายพุ่นลูกเคยกับมาหมด
เฮามาถึกมื้อพอดีเนาะ อ่า เพิ่นกำลังสู่ขวัญเนาะ
อืมกำลังสู่
เออ
แล้วนะ
ก็พี่น้องเพิ่นกำลังกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้สบายดีหมดทุกคน สบายดีสบายดี ก็ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะเป็นมื้อสันวันดีพี่น้อง เป็นมื้อสันวันดีของอ่าชนเผ่าม้งเฮาเนาะมื้อนี้เป็นมื้อสู่ขวัญของ แม่ของเพิ่นเนาะ นี่ก็เป็นพาข้าวสามัคคี อ่าสำหรับหมู่บ้านเพิ่นเนาะที่มาสู่ขวัญของแม่ นี่ก็เป็นทางหน้าเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ
ก็
โอ้แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บหลายเนาะ เอา
อาหารธรรมชาติ
กินสิ้นหมูบ่
แม่นแล้ว
สิ้นหมูเนาะ
อาหารธรรมชาติเด้อบ่คืออยู่ในเมืองเด้อ
<laughs>
หมูนี่กินมะกอเด้
เนาะ
บ่แม่นกินอาหารเด้
ขอทายก่อนเด้อ
ตามสบาย
เด้อเด้อ พระเจ้าเนี่ย
ร่ำรวยร่ำรวยเงินคำไหลมาเทมา
แม่นๆเลือดอะแดง
โอ้ใส่ลูกหลานต่อไปนะแม่นะ
กินมันหัวเลยฮะบ่เบิดหัวความเลย
ก็โอเคเนาะพี่น้องเฮาสิร่วมพาข้าวนำพี่น้องเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะนี่ ตัวนี้สิเป็นข้าวเจ้าเนาะข้าวเจ้าที่เพิ่นอ่า นึ่งใส่ถุงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิเป็นอ่าอาหารอาหารของชนเผ่าม้งเนาะพี่น้องเอ่อก็สิมีอ่า มีมีลาบเนาะมีลาบแล้วก็มีอ่า แกงแกงหน่อส้มอ่าแกงหน่อส้มใส่สิ้นหมูเนาะ โอเคพี่น้องเฮาสิ หอมพาข้าวเพิ่นเนาะ
กินเลยกินเลย
อ่าเด้ออนุญาตเด้อ
เร็วเร็ว
อืม อ๋อเป็นตำม่วนเนาะกินข้าวม่วนหลายคนเนาะ
คนนั่นนี่
อืม
กินกินยังกินเด้อ
อืม
ลูกอายเด้อ
โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องอืม ตักคำบังใหญ่
พอดีอยู่ พอดีอยู่พุ่นเนี่ย
เนาะ
เขาบอกมาสู้กับแม่
อืม
อยู่พุ่นแล้วคือเขาว่าแล้ว
กินข้าว
อยู่ใส่ตรงนี้แล้วมีติดนำมาแล้วก็ถือมาพร้อม
จะได้ เอาน้ำชาเนี่ยมาเนาะมาพอกใส่ข้าว ถ้วยน้ำเนาะเป็นน้ำดื่มน้ำสะอาดให้พี่น้องเนาะ
นี่ก็ยังสอนอยู่พุ่นน่ะ ตอนนั้นก็ไปอยู่ไปโรงเรียนหลานไปเรียน
น้ำ
คือบ่เคยเห็น
มาพี่น้องนี่ก็สิเป็นลาบเลือดเนาะอันนี้เนาะ
ปีได้เขากินสองมาเนี่ย
อืมหาก็มา
ลูกเรียนมาเลย
อืม โชว์พี่น้องเลย
นี่พี่น้อง
น้ำใสใจดีเนาะตัวนี้เนาะ
เพิ่นต้อนรับเฮาดีขนาดเนาะพี่น้องเนาะ
ใช้เขาใช้เขาอ่ะ ที่ไหลอ่ะ
แพงครับแพง
ก็เป็นความมีน้ำใจของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เป็นน้ำใจของ พี่น้องเฮาเนาะ ต้อนรับด้วยผักข้าว อ่าโดยน้ำเนาะพี่น้องเนาะถือว่าครบสมบูรณ์พี่น้อง
แหม
เอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเขาตักบ่
บ่เก็บไปต่อสินะเป็นไรหือ
เอาเรื่องแล้วเรื่องแล้วเคย
อืม
นั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้ว
น้องพี่น้องอันนี้เป็นเหล้าขาวพี่น้องนะคน เพิ่นต้อนรับเนาะอ่า เอาเด้อ สุขดีมีแฮงหมดทุกคนเด้อ ขอบใจขอบใจ
ยกเลยยกเลย
เอา
วันนี้มาล่ะ
เป็นคนนี้แม่ พอดีพวกอ้ายมาได้พวกอ้ายอวยพรให้แม่มีสุขภาพแข็งแรง อยู่นำจุจุลัน
ก็นี่เราจะให้เดี๋ยว เจ้าลูกตัว
อ้ายอวยพรให้เนี่ย
อ้ายเพิ่นเอาไม้แคนมาให้เราพี่น้องเฮาก็สิได้ไปร่วมบาสีสู่ขวัญอ่าของแม่เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องเฮาก็สิร่วมบาสีสู่ขวัญอ่าอวยพรให้แม่เฒ่าเนาะอ่าให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ อาแม่เฒ่าเอาลูกหลานมาฮอดก็มาอวยพรให้แม่เฒ่า อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เฒ่าเด้ออ่าความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเอาโชคดีโชคดีทางนั้นบัดนี้นะ ก็ ขอให้ร่ำให้รวยเด้อแม่เฒ่าเด้ออ่ามีเงินมีคำเนาะ อ่าสุขภาพแข็งแรงอยู่รอดปลอดภัยโชคดีร่ำรวยเด้อแม่เฒ่า
เออ
เพิ่นต้อนรับอย่างดีพี่น้องนี่มีทั้งข้าวมีทั้ง หวานเด้อตัวนี้จะเป็นตามมีสิบสองข้อสิบสี่เนาะเฮาก็ปราศจากบ่ได้เรื่องเรายา
แม่นแม่น
พี่น้องเนาะ
อ่าเป็นทางบ่าวอ้วนกับดำบ่าวลาวเนาะพี่น้องนี่ กำลังลิ้นน้ำใสใจดีพี่น้องเอ้ย
ที่ว่า ติดตามมีตามฟ้องพี่น้องเนาะ บ่กินก็ดมเอาพี่น้อง
มาอยู่มากินน้ำคนชนเผ่ากัน
เออบ่บ่กินบ่ได้เด้ต้องได้กินเด้เป็นน้ำใจของพี่น้องเฮาเด้
คน ชนเผ่าได้คนที่ผู้อยู่ด้วยได้เพิ่นว่า นี่ก็ต้องมีหยังก็กินไปนำกันมีหลายกินหลายมีน้อยกินน้อย
คักอยู่เราผู้ดอยพี่น้อง คือว่าอาหารแถบนี้มันจะเป็นอาหารสดเลยพี่น้อง
แม่นแล้ว
จะบ่มีเคมีหยังสักอย่างเลย ก็คือหน่อไม้นี่ก็จะจะมาหามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่ก็จะหาแบบเป็นธรรมชาติที่กินแบบธรรมชาติเลยพี่น้อง
ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ่ว่าจะเป็นอาคารสถานการศึกษาก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ อ่าน้ำประปาไฟฟ้าก็บ่มีแม้กระทั่งสัญญาณโทรศัพท์พี่น้องก็คือที่เราเห็นเมื่อกี้เนาะอ่าถ้าจะใช้โทรศัพท์ต้องได้ขึ้นเมื่ออ่าดอยหน่วยนั้นเนาะพี่น้องเนาะอ่าขึ้นเมื่อซอกสัญญาณเพราะว่ามันสูงกว่าหมู่ในหมู่บ้านเนาะพี่น้องอ่าต้องได้ขึ้นมาซอกสัญญาณอยู่เขตนั้นจึงใช้ได้เนาะสำหรับมือถืออ่า บ่อนที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บอ่าเว้าง่ายๆก็คือว่าโรงหมอเนาะพี่น้องโรงหมอก็บ่มีสุขศาลาก็บ่มีเนาะเพิ่นต้องได้เดินทางไปยังอ่าในเมืองพี่น้องเดินทาง สองสามชั่วโมงกว่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าจึงไปฮอดในเมืองเนาะอ่าสำหรับอยู่ในหมู่บ้านก็ถือว่าคือเราเห็นแหละพี่น้องถ้าเพิ่นสิใช้อ่าไฟถ้าเพิ่นสิใช้ไฟฟ้านี่มีแต่แผงโซลาร์เซลล์พี่น้องนี่เนาะอ่าใช้แต่โซลาร์เซลล์ในการอ่าใช้ฟืนใช้ไฟเนาะอืมก็สังเกตเห็นอยู่อ่าสี่ห้าหลังคาเนาะที่มีโซลาร์เซลล์นอกจากนั้นถือว่าบ่มีเลยพี่น้องถือว่าตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงเนาะอ่าน้ำประปาไฟฟ้าก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็คือเพิ่นสิใช้น้ำต้องได้ลงไปตักอยู่ห้วยตัวที่บ่าวไทดำพาพี่น้องไปเบิ่งเมื่อกี้นั่นแหละพี่น้องต้องได้แบกน้ำขึ้นดอยมาเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว็นต้องได้เฮ็ดจั่งซั้นเพราะว่าเป็นกิจกรรมประจำวันอยู่ภายในบ้านเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าหลังจากแล้วพิธีสู่ขวัญเนาะพี่น้องเพิ่นก็สิเดินทางกลับบ้านแม่เฒ่าสิกลับบ้านแล้วบ่
เออ
สิกลับบ้านแล้ว
เออ
แล้วเวียกแล้วเนาะ
เออ
อ๋ออันนี้เป็นของต้อนบ่
แม่นเอา
อ๋อพี่น้องเพิ่นเอาไก่ต้อนเนาะอืมนี่เพิ่นสิเดินทางกลับบ้านเนาะโดยรถจักรพี่น้องก็เป็นเส้นทางเดียวที่เราเดินทางมาล่ะพี่น้องเนาะ